Hello everyone. Welcome back to English class with Teacher Vina. สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาอังกฤษกับคุณครูวีณาค่ะ Let's review about places and free time. วันนี้เราจะมาทบทวนเกี่ยวกับเรื่อง places สถานที่และ free time กิจกรรมยามว่างกันนะคะ Look at the picture and repeat after me. ดูรูปภาพแล้วอ่านตามคุณครูนะคะ The first คำแรกค่ะ places places สถานที่ Number one, hospital hospital โรงพยาบาล Number two, school school โรงเรียน Number three, shopping mall shopping mall ห้างสรรพสินค้า Number four, pet shop pet shop ร้านขายสัตว์เลี้ยง Number five, restaurant restaurant ร้านอาหาร Number six, gas station gas station ปั๊มน้ำมัน Get your notebook and write the date. เด็กๆนำสมุดภาษาอังกฤษขึ้นมานะคะ จากนั้นเขียนวันที่ เขียนตามคุณครูค่ะ เริ่มจากคำว่า test test แปลว่าทดสอบ places and free time เราจะทดสอบเรื่องของสถานที่และ free time กิจกรรมยามว่าง เป็นการทบทวนและวิเคราะห์ข้อสอบก่อนที่เราจะสอบปลายภาคเรียนกันนะคะ ถ้าใครไม่ทันกด stop วิดีโอไว้ก่อนได้นะคะ จากนั้นเขียนข้อ 1 ถึงข้อ 10 ค่ะ วันนี้เราจะสอบทั้งหมด 10 ข้อ มาวิเคราะห์ 10 ข้อกันนะคะ ขออนุญาตอธิบายต่อเลยค่ะ นักเรียนเลือกใส่ A B C หรือ D เท่านั้นนะคะ เมื่อนักเรียนถูกคุณครูเฉลยแล้ว ให้นักเรียนใช้สีใส่ 1 ค่ะ ถ้าใครผิดใส่ 0 ค่ะ Are you ready? Let's go. Number one, A กับ B คุยกัน A ถามว่า Where are you going? Where are you going? หา keyword ที่สำคัญก่อนนะคะ ตามที่คุณครูเคยบอกไว้ อันนี้คุณครูช่วยหาแล้วค่ะ ตัวสีแดง where แปลว่าที่ไหน คุณกำลังไปที่ไหน ถ้าในโจทย์ไม่มีรูปภาพมาให้ เราก็ต้องอ่านและวิเคราะห์โจทย์กันนะคะ แต่ถ้ากรณีนี้มีรูปภาพมาให้ค่อนข้างง่ายค่ะ B บอกว่า I'm going to ฉันกำลังจะไปตามรูปภาพนะคะ A school B. Market. C. Hospital. D. House. Try to answer. ลองหาคำตอบกันดูค่ะ Let's check. ตรวจคำตอบค่ะ คำตอบคือข้อ A school แปลว่าโรงเรียน ส่วนข้อ B market แปลว่าตลาดค่ะ ข้อ C hospital โรงพยาบาล ข้อ D house แปลว่าบ้านนั่นเองค่ะ Number two. I feel sick. I feel sick. Keyword ที่หามาให้นะคะ คือคำว่า sick แปลว่าป่วยค่ะ ฉันรู้สึกป่วย และประโยคต่อไปข้อใดถูกต้องนะคะ A. I want to go to the market. B. You are at the restaurant. C. You go to the shopping mall. D. I want to go to the hospital. Try to answer. ลองหาคำตอบกันดูค่ะ Let's check. ตรวจคำตอบนะคะ คำตอบคือข้อ D ค่ะ มาดูมาวิเคราะห์ข้อสอบกันนะคะ จริงๆ ข้อนี้จะไม่มีรูปภาพมาให้ แต่เพื่อความง่ายของนักเรียนครูใส่รูปภาพไปให้ แต่ถ้าไม่มีรูปภาพมาวิเคราะห์คำตอบกันทีละข้อนะคะ I feel sick. ฉันรู้สึกป่วย เมื่อรู้สึกป่วยควรจะไปที่ใด ดังนั้นข้อ D คือ I want to go to the hospital. ป่วยก็ต้องไป hospital ไปโรงพยาบาลนะคะ Want แปลว่าต้องการ go แปลว่าไปนั่นเองค่ะ ส่วนข้อ A I want to go to the market ฉันต้องไปตลาด มันยังเป็นคำตอบที่ไม่ถูกต้องนะคะ ส่วนข้อ B ฉันป่วย แต่คุณไปร้านอาหาร อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกันนะคะ ส่วนข้อ C ฉันป่วย คุณไปห้างสรรพสินค้า ก็ยังไม่ถูกต้องนะคะ ดังนั้นคำตอบคือข้อ D ค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ A กับ B คุยกัน A ถามว่า Where are you? Where are you? Keyword คือตัวสีแดงค่ะ Where แปลว่า ที่ไหน Very good เก่งมากค่ะ B บอกว่า I'm at the แล้วก็ให้รูปภาพมาซึ่งค่อนข้างง่ายนะคะ A. Pet shop. B. Gas station. C. Bus station. D. Police station. Try to answer. ลองหาคำตอบกันดูนะคะ Let's check. ตรวจคำตอบค่ะ คำตอบคือข้อ B gas station แปลว่าปั๊มน้ำมันตามรูปภาพค่ะ ข้อ A pet shop แปลว่าร้านขายสัตว์เลี้ยง ข้อ C bus station แปลว่าสถานีรถบัส สถานีรถประจำทาง ส่วนข้อ D police แปลว่าตำรวจ police station แปลว่าสถานีตำรวจค่ะ Number 4 Where are they going? Where are they going? Keyword ตัวสีแดง where แปลว่าที่ไหน they แปลว่าพวกเขา พวกเขาไปที่ไหน สังเกตนะ ถาม they ตอบด้วย they ค่ะ They are going to the ตามรูปภาพนะ A shopping mall B restaurant C pet shop D school. Try to answer. ลองหาคำตอบกันดูค่ะ Let's check. ตรวจคำตอบค่ะ คำตอบคือข้อ A shopping mall แปลว่าห้างสรรพสินค้านั่นเองค่ะ Number 5 A กับ B คุยกัน A ถามว่า Which one is correct? Which one is correct? Keyword คือตัวสีแดงนะคะ correct แปลว่าถูกต้อง ข้อใดถูกต้องค่ะ ตามรูปภาพ A pet shop B gas station C restaurant D police station. Try to answer. ลองหาคำตอบกันดูนะคะ Let's check. ตรวจคำตอบค่ะ คำตอบคือข้อ A pet shop แปลว่า ร้านขายสัตว์เลี้ยงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำข้อที่ 6 เรามาทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับ free time กิจกรรมยามว่างกันก่อนนะคะ Look at the picture and repeat after me. ดูรูปภาพแล้วอ่านตามคุณครูนะคะ Number 1 Go swimming. Go swimming. ไปว่ายน้ำ Number 2 Listen to music. Listen to music. แปลว่าฟังเพลง คำว่า listen แปลว่าฟัง Number 3 Ride a bike. Ride a bike. แปลว่าปั่นจักรยานหรือขี่จักรยานค่ะ คราวนี้ถ้าอ่านช้าๆ ride a bike แต่ถ้าสมมติว่าอ่านแบบเร็ว เสียงตัว A เสียง a ตัวนี้จะถูกรวบไปกับเสียงตัวแรก ท้ายของเสียงตัวแรกนะคะ จึงเป็น ride the bike Ride the bike. โอเคค่ะ Number 4 Play guitar. Play guitar. เล่นกีตาร์ Number 5 Read a book. Read a book. นี่คืออ่านช้าๆนะคะ ถ้าอ่านแบบเร็วเสียงตัว A ตัวนี้จะถูกรวบไปกับเสียงตัวท้ายของคำแรก Read a book. Read a book แปลว่าอ่านหนังสือหนึ่งเล่มค่ะ ถ้าอ่านหลายเล่มเติม s ตัด a ออกนะคะ ต่อไป number 6 Yoga. Yoga.
แปลว่าเล่นโยคะนั่นเองค่ะ แต่อ่านโยกะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อสอบต่อข้อที่ 6 ค่ะ A กับ B คุยกัน A บอกว่า What do you do in your free time? What do you do in your free time? ถาม you ตอบ I นะคะ โจทย์ให้มาแล้ว แต่กรณีถ้าโจทย์ไม่ให้มา เราก็ต้องวิเคราะห์นะคะว่าถาม you ตอบ I ค่ะ มาดูkeyword ตัวสีแดงตัวต่อไปนะคะ ดูตรงนี้แปลว่าทำ free time แปลว่าเวลาว่าง คุณทำอะไรในเวลาว่างตามรูปภาพนะคะ A cook B ride the bike C read the book D listen to music Try to answer ลองหาคำตอบกันดูค่ะ Let's check ตรวจคำตอบค่ะ คำตอบคือข้อ D listen to music แปลว่า ฟังเพลงค่ะ Number 7 A กับ B คุยกัน A ถามว่า What do you like to do after school? What do you like to do after school? มาวิเคราะห์กันนะคะ หา keyword ค่ะ อย่าลืมว่าถามด้วย you เวลาตอบทำอย่างไร keyword ตัวต่อไปค่ะ do do แปลว่าทำ ถ้าแปลไม่ออก โจทย์ตัวอื่นแปลไม่ออกไม่เป็นไรนะคะ แปลสองคำนี้ออกสามารถนำไปสู่คำตอบได้แล้วค่ะ แต่ถ้าแปลออกนะคะ ประโยคนี้จะแปลว่า คุณชอบทำอะไร after แปลว่าหลังจาก หลังจากโรงเรียนก็คือหลังจากกลับโรงเรียนนั่นเองค่ะ B จะตอบว่าอะไร A I play guitar B I ride the bike C You play guitar D You ride the bike Try to answer ลองหาคำตอบกันดูค่ะ Let's check ตรวจคำตอบนะคะ คำตอบคือข้อ B ถาม you ตอบ I ดังนั้นเด็กๆตัดข้อที่ไม่ใช่ I ออกเลยค่ะ ก็คือข้อ C และข้อ D ตัดทิ้งได้เลยนะคะ เหลือวิเคราะห์ A กับ B เท่านั้นค่ะ และตามรูปภาพคือปั่นจักรยาน คำตอบคือ I ride the bike ข้อ B นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 8 ค่ะ A ถามว่า What did you do last weekend? What did you do last weekend? เห็นไหมคะ เจอ do do อีกแล้ว do แปลว่าทำ ถาม you ตอบ I ค่ะ คุณทำอะไร last weekend weekend แปลว่าวันหยุดสุดสัปดาห์ คุณทำอะไรช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา B บอกว่า I went A cooking B walking C shopping D swimming ดูจากรูปภาพแล้วลองตอบกันดูนะคะ Let's check ตรวจคำตอบค่ะ คำตอบคือข้อ D คำว่า swimming แปลว่าว่ายน้ำนั่นเองค่ะ Very easy เห็นไหมคะ ค่อยๆ วิเคราะห์ ค่อยๆ ดูไม่ยากเลยค่ะ ภาษาอังกฤษ ข้อที่ 9 จากรูปภาพ Which one is correct? Which one is correct? ตัวสีแดงนะคะ correct แปลว่าถูกต้อง ข้อใดถูกต้อง A I go swimming. B She plays guitar. C He likes yoga. D We like cooking. Try to answer. ลองหาคำตอบกันดูนะคะ Let's check ตรวจคำตอบค่ะ คำตอบคือข้อ C นั่นเอง คำว่าตามรูปภาพนี้คือคำศัพท์ว่า yoga ก็คือข้อ C และภาพที่ให้มาเป็นผู้ชาย จึงใช้คำว่า he ที่แปลว่าเขาผู้ชายแทนค่ะ Number 10. What do they do in their free time? What do they do in their free time? หา keyword นะคะ ตัวสีแดงค่ะ they แปลว่าพวกเขา do ตัวนี้แปลว่าทำ พวกเขาทำอะไรในเวลาว่าง อย่าลืมนะคะ โจทย์ถามด้วย they ค่ะ A I play football. B You read the book. C We ride the bike. D They play football. Try to answer. ลองหาคำตอบกันดูค่ะ Let's check ตรวจคำตอบค่ะ คำตอบคือข้อ D มาวิเคราะห์กันนะคะ จำไว้ว่าโจทย์ถามด้วย they เวลาตอบก็ตอบด้วย they ดังนั้นมีข้อเดียวคือข้อ D ถ้านักเรียนแปลรูปภาพไม่ออกก็ตอบข้อ D ได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครแปลออกนะคะ ภาพนี้คือเล่นฟุตบอลนั่นก็คือคำว่า play football นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าภาษาอังกฤษ very easy ง่ายมากๆเลยค่ะ ให้นักเรียนรวมคะแนนนะคะว่าได้กี่คะแนน จากนั้นถ่ายรูปส่งเข้าไปในอัลบั้มไลน์กลุ่มของตัวเองได้เลยนะคะ Take care of yourself. ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ วันนี้จบแล้วค่ะ See you again. Goodbye. แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.